ไม่เอา อย่าลืมหมดยากนะท่านอ่ะยากอยู่ตอนนี้ ยากสุดไปเลย หวังว่าเสียงเกมเบาหรือดังไปก็บอกหน่อยนะ โอ้ เคลียร์มอร์เลนประการวิเชอร์ใกล้แม่น้ำเกรดเลส <laughs> ภาพยังคงสวย ใช่ ภาพสวยมาก เจ้าก็รู้ว่าข้าไม่ตลกด้วยนะแบบนี้
You know I don't find that amusing.
ก็ ไม่ได้จะทำให้ตลกสักหน่อยข้า
It wasn't meant to amuse, but to prod you to hurry.
แค่จะเตือนเจ้า ให้รีบนี่ก็เที่ยงวันเข้าไปแล้วนะ
It's midday.
เจ้าสัญญากับสิ
You promised Ciri you'd train with her.
ริไว้ว่าจะไปฝึกกับนาง รีบไปสิก่อนที่วาซิ
Go before Vesemir bores her to death with those etchings.
เมียจะทำให้นางเบื่อตายบนกองหนังสือพวกนั้น งั้นไว้เจอกันใช่ไหม
So,
อื ม
later then.
Hmm. See you later.
ไว้เจอกัน ไม่มาถ่ายมาบ่อยจัง ตายเถอะ <laughs> สุดเทปจอ ใช่ อ่า ถึงเวลาที่เราต้องเล่นแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ The Witcher สาม Wild Hunt นี่เป็นการฝึกสำหรับการเริ่ม ข้อความนี้จะถูกเซฟในอภิธานศัพท์ที่คุณจะเจอกันกับระบบต่างๆของตัวของตัวเกม อ่ายกได้แบบฝึกหัดเข้าไปแก้ไขระบบตั้งค่า ไม่เอา ตั้งก่อ ต่อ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  ของเราเป็น minimap อ่าใต้นี้ minimap สามารถพบ objective สำหรับภารกิจตอนนี้ อ่า อ่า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 ไม่ไม่ไม่ คุยหน่อยแล้วกัน ข้าว่าสิริน่าจะรอต่อไปได้อีกสักหน่อยนะ
See, I longer.
นั่นมันไม่สร้างสรรค์เลย
Not to mention unreasonable.
นี่ยังไม่ได้พูดถึงความไร้เหตุผลเลยนะ อ่า ข้า คิดถึงเจ้ามากเลยนะ
I missed you. A lot.
ข้าก็คิดถึงเจ้าเช่นกันแต่เรายังมีเวลาอีก
And I missed you, but we've got plenty of time to make up for that.
มากที่จะอยู่ด้วยกัน
Go and train with her,
ไปฝึกกับ นางเถอะ แล้วค่อยกลับมา
then come back. It'll give me a chance to put my face on.
ข้าจะได้มีเวลา แต่งหน้าแต่งตา ไง ในบรรดาผู้หญิงทั้งหมดที่ข้ารู้จัก
The women I've known,
มีแต่ เจ้าคนเดียวที่แต่งหน้าก่อนที่เราจะ
the only one who does that before.
You've known many.
เจ้ารู้จักผู้หญิงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะไป สำคัญอะไรล่ะ
What's it matter?
เพราะ ข้าคิดถึงแต่เจ้าคนเดียว
Only I've thought of you.
ไม่ใช่ตอนนี้
Not now. Ciri awaits.
สิริรออยู่ โอเค Siri กำลังรอเราอยู่ Siri ที่เป็น เอ ไอ ในมือถือ Apple ใช่ไหม ตึงโป๊ะ ไม่มีคนตบมุก โอเค วิชเชอร์เฒ่า
All the Witcher's fast asleep.
หลับไปแล้ว สิริคงจะหายไป
Ciri's disappeared somewhere, of course.
แถวนี้แน่ๆ เออ อะไรอะ ได้เวลาตื่นแล้วท่านอาจารย์
Master, these lessons so boring they put you to sleep too.
บทเรียนเหล่านี้ มันน่าเบื่อ จนทำให้ท่านหลับไปเลยเหรอ ให้ ตายเถอะ
Damn it. Had her taking notes on ghouls and owls.
ข้าให้นาง เขียนบันทึกเรื่องกูลแล้วก็เอากูลข้าแค่อยาก
Wanted to rest my eyes a minute.
พักสายตาสักหน่อย เฮ้อ บังคับให้นางอ่าน
Making her slog through that brick?
กองอิฐนั่นน่ะเหรอ ไม่ แปลกใจเลยที่นางหนีออกไป
No wonder she took off. John of Bruges lacks flair, true, but he's reliable.
หนังสือของ จอห์นออฟบลูช อาจจะไม่ใช่คำหรูหรา แต่ก็เป็นหนังสือที่น่า
Like the hogwash they print nowadays.
เชื่อถือ
She's tackling the pendulums, right?
นางกำลังฝึกอยู่กับลูกตุ่ม สินะ เราต้องให้ข้าบอก
How many times do I have to tell her?
นางอีกสักกี่ครั้ง ว่าอย่าฝึกคนเดียว
Don't train alone. It only embeds your errors.
มันจะยิ่งย้ำความ ผิดพลาดของตัวเองพาสาวน้อยของ
Bring our young damsel to the lower courtyard.
เจ้าไปที่ลานกว้างด้านล่าง ถ้านางอยากฝึกมากนัก
She wants to practice, she'll get to practice.
นางจะได้ฝึกสมใจ อย่าไปโกรธนางเลย ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็ยายตัวแสบนั่นไม่ยอมทำตามที่สั่งนี่ ท่านชอบนางที่เป็นแบบนั้นไม่ใช่เหรอ ก็ได้ ข้ายอมรับว่าข้าเองก็มีส่วนผิด แต่เรื่องนี้ต้องหยุดลงแค่นี้นะ การล่าสัตว์ประหลาดไม่ใช่เรื่องที่จะทำเป็นเล่นได้ เซริต้องเข้าใจเรื่องนั้นก่อน หากนางจะกลายมาเป็นหนึ่งในพวกเรา ข้าจะลงไปเจอเจ้าด้านล่าง ผิดแล้ว เข้าใจว่าทำไมเจ้าถึงอยากฝึกปฏิบัติ โจมตี เจ้าไม่ได้อยู่ในละครสัตว์นะ หมุนตัว ผิดแล้ว ใช้ footwork สิ พอแล้ว ลงมา ด้วยการตีลังกาเหรอ คิดว่าไงล่ะ เอาละ เอาผ้าปิดตาออก เจ้าต้องฝึกอีกมาก การตอบสนองของเจ้าช้าเกินไป คงสำหรับวิชเชอร์เท่านั้นแหละ คิดว่าดราวเนอร์หรือสติงกาจะยอมอ่อนข้อให้เจ้าเหรอ เพียงเพราะว่าเจ้ายังไม่ได้รับการกลายพันธุ์อย่างนั้นเหรอ แต่ถ้าข้าเป็นเจ้า ข้าคงกลัววาซิเมียมากกว่าสติงกาสินะ การขัดคำสั่งเขาถือเป็นเรื่องไม่ฉลาดเลยนะ มันก็จริง
Well, yes, but
แต่หนังสือมันน่าเบื่ออะ
dull.
ข้ารู้ และเจ้าเองก็รู้ว่ามันไม่ใช่ข้ออ้าง ฮ่า
I'm sorry.
ข้าขอโทษ
It won't happen again.
มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว แค่ขอโทษอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ เจ้าต้องไปอ่านเรื่องกูลกับอัลกูลทั้งหมด รวมถึงภาคผนวกด้วย ไม่นะ ขอร้องละ ให้ทำความสะอาดคอกม้ายังจะดีสักกว่า ไม่มีการต่อรอง มาเถอะ เราจะไปฝึกกับคนอื่นข้างล่าง เรามาวิ่งแข่งกันไหม ได้สิ นี่สำนักวิชเชอร์นะ หรือคิดว่าเป็นโรงอาบน้ำของพวกเอลฟ์กันล่ะ
กด W แล้วกด spacebar เพื่อปีนข้ามอ่าฮะแซง
ข้าเคยบอกเจ้าเกี่ยวกับการหายใจว่าอย่างไง ให้หายใจเข้าทางปาก ให้ทำให้มันเข้าจังหวะกับการก้าวเท้า
เชฟ
ไม่เอาน่าสิริ หยุดได้แล้ว
ซิริ
เฮ้ย ท่านพูดไว้ว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้ ข้าพูดว่าไม่อนุญาตให้เจ้าทำอย่างนั้น
อ่า โอเค
เอ้า ตกจากที่สูงก็ตายเลย ข้า ชนะ
I win.
ก็ขาท่านยาวกว่านี่นา คอยดูเถอะ ข้าจะเอาชนะท่านให้ได้ในสักวัน รอให้ข้าโตกว่านี้อีกหน่อยเถอะ
เอ๊ะ
มีอะไร จะพูดแก้ตัวไหมสาวน้อย
Anything to say for yourself, young lady?
ข้าขอโทษจริงๆคุณลุงวาซิเมีย
I'm very sorry, Vesemir.
เด็กๆเลือดร้อนอยากจะต่อสู้
Young blood craves action, I understand that.
ข้า เข้าใจดี
But when you fight a beast,
แต่เมื่อเจ้าต่อสู้กับสัตว์ร้าย ความรู้ก็สำคัญ
knowledge counts as much as your silver sword.
พอๆกับดาบเงินของ เจ้าเลยทีเดียว
At the very least, you ought to be able to tell a ghoul from an alghoul.
อย่าง น้อยเจ้าก็ควรจะบอกความแตกต่างระหว่างกูลกับอัลกูลได้ลายขนของ
By markings,
พวกมัน เหมือนเสือโคร่งที่อยู่ในเซ
like unto the Panthera tigris which in Zerrikania dwells,
ริกาเนีย แล้วก็มี สีซีดๆที่บริเวณ
and by the sickly paleness of its visage.
ใบหน้า อืม แสดงว่าเจ้าอ่านแล้ว
Did read the chapter.
แต่เจ้าก็ควรขออนุญาตข้าถ้าหากท่าน
Still, you should have asked if it...
กำลังหลับอยู่นี่นาท่านลุงเวซิเมีย
You were asleep, Uncle Vesemir.
แสดง ว่าเจ้าอ่านหนังสือจบแล้ว
So you did the reading.
ทำไมไม่บอกมาตั้งแต่แรกล่ะ
Why not admit it right off?
อย่าได้รีบคว้า
Never pounce on an advantage as soon as it appears.
โอกาสหรือคว้าความได้ เปรียบทันทีที่เห็น ไปไป สักพัก
Wait till it stands to have maximum effect.
เพื่อให้มันมีผลสูงสุด คำพูดของท่านลุงเวซิเมีย
Uncle Vesemir's words.
ดี
Well,
เจ้าเรียนรู้ได้เร็วดี
you're a quick study.
เร็ว แ ต่ก็สน
Quick, but mischievous.
เอาละ
Fine, we've talked enough.
เราพูด กันมาพอแล้ว แกรอ เจ้าจะคู่กับข้า
Geralt, you're with me, Lambert with Eskel, Ciri with the dummy.
และเบิร์ดคู่กับเอสเกล และซิริคู่กับหุ่นซ้อม
ฮะ
Again?
อีกแล้วเหรอ
เลิกบ่นแล้วไป
Stop groaning and grab a sword.
หยิบดาบมาซะ
What do you think?
เจ้าคิดว่ายังไง เ ราควรจะเริ่มต้นที่พื้นฐานก่อน
Should we start by reviewing the fundamentals or go right to free training?
ห รือว่าไปฝึก อิสระเลย ข้าว่าควรจะเริ่มจากพื้นฐานก่อน
Should work on the basics. Even skilled masters need to hone the fundamentals, and Ciri's barely a novice.
ขนาดนักสู้เก่งกาจยังต้องทบทวนพื้น ฐานสิริ เองก็ยังเพิ่งเริ่มหัดอยู่เลย ชักดาบออกมาแกรอ ช่วยทุกคนต้องเตรียมพร้อมต่อสู้ทุกศัตรูทุกรูปแบบไม่ว่าจะทหารธรรมดาเวทหรือยักษ์ เพื่อรับมือกับการกระโดดของศัตรูได้วิชาต้องใช้อาวุธและทักษะที่แตกต่างกันไป อุปกรณ์หลักที่ใช้นั้นได้แก่ดาบดาบเหล็กไว้ต่อสู้กับมนุษย์และสัตว์ ส่วนดาบเงินเพื่อฆ่าสัตว์ประหลาด วิชเชอร์ยังเก่งเรื่องการใช้เวทมนต์ต่อสู้ง่ายๆอีกด้วยซึ่งเรียกว่า ไซ เวทมนต์เหล่านี้อาจจะไม่ได้ทรงพลังเท่ากับเวทมนต์ของพ่อมดหรือแม่มดใช้ แต่สามารถเสกมาใช้ได้เร็วกว่าและง่ายกว่าด้วยเพียงแค่มือเดียว ทำให้มันค่อนข้างที่มีประโยชน์ในการต่อสู้แบบระยะประชิด วิชเชอร์ยังมีพื้นฐานด้วยนะพื้นฐานด้านอะเคมี พวกเขาสามารถปรุงยาที่ทรงพลังน้ำมันดาบ และระเบิดได้ทั้งหมดนี้มีประโยชน์เมื่อต่อสู้กับศัตรูเก่งๆอย่างมากเลยทีเดียว ทางไหน ใส่ เอ่อ กดหนึ่งเพื่อชักดาบ กินแล้วไม่จ่าย กด Z เพื่อเลือกหรือยกเลิกการเลือกเป้าหมาย อ๋อ เมื่อคุณเลือกเป้าหมายแล้วการโจมตีทั้งหมดจะโจมตีใส่เป้าหมายนั้น คุณไม่จำเป็นต้องเลือกเป้าหมายตอนต่อสู้ แต่การเลือกเป้าหมายจะช่วยให้คุณจดจ่ออยู่กับศัตรูได้ ด้วย ด้วยนั้นๆได้ดีขึ้น ศัตรูด้วยนั้นๆได้ดีขึ้น เอ่อ เดี๋ยวนะ <laughs> โอเค Z
ฟันเร็วหนึ่งสองสามรับนี่ไปซะข้าจะหั่นคอเจ้า
มา หนึ่งสอง
อีกแล้วเหรอโจมตีหนักตอนนี้ใส่แรงทั้งหมดที่เจ้ามีมาซะอย่าเกร็งข้อศอกเวลาโจมตี
สามเหรอ เดินอย่างกับแมลงในน้ำมันดิบ พอหรือยัง
ขออีกหนึ่ง ทำบ้าอะไรของเจ้า
โจมตี
ทอมฟูเลอรี่พอแค่นั้นแหละ รับนี่ไปข้าจะหั่นคอเจ้าซะ ทำบ้าอะไรของเจ้าอยู่เข้ามาซิ
อ่า โจมตี เอา
เลิก show off ได้แล้วแกรอ
บั๊กหรือเปล่าวะ
ทำบ้าอะไรอยู่
โจมตีใส่มันแล้วนี่
บ้าจริง
โจมตีสิ อ๋อ
นั่นเรียกว่าโจมตีแรงแล้ว
กดชิปเหรอ
ลบการวางตำแหน่งสิริ footwork จำไว้
หากต้องการหลบและกระโดดไปข้างหน้า ข้างหนึ่ง ข้างใดข้างหนึ่งให้ไป ให้ระบุทิศทางโดยใช้ W หรือ A หรือกด เออ อ่า โอเค
เอาละการปัดป้องสิริ
แฮร์รี่
คอยดูแกเราว่าจับดาบยังไงใช่มุมนี้ไหมเตรียมพร้อมรับการโจมตี
อ่าฮะ แฮร์รี่
จงโง่และเรียนรู้ชีวิตจะได้ยืนยาว
ได้ยินว่าท่านเผลอหลับตอนที่กำลังสอนนี่
ปัดป้องการโจมตีและสวนกลับมา
ชี้ขวาในจังหวะก่อนที่จะโจมตีถึงตัว เพื่อสวนกลับ อ่า มาดิ อีกรอบดิ มาดิ เออ ไงแฮร์รี่เป๊ะ อุ้ย เอาอีกรอบดิลุง
เอาละสาวน้อย
เออ
ก่อนที่จะจบการฝึกวันนี้เราจะฝึกไซส์ของวิชเชอร์กันเริ่มที่ควินก่อน
ก็แถบเพื่อดูหนูๆไล่ เอ่อเวทอะไรวะเนี่ย เวทกับดัก เวทบาเรียป้องกัน อันนี้เวทไฟ เวทสะกดจิต เวทอัดกระแทก ก็ให้ผมใช้อะไรครับเนี่ย เปิดใช้เวทมนต์ อ๋อ อันนี้ มาเรียป้องกัน กด Q
สิริควินบางครั้งก็ถูกเรียกว่าเกาะของวิชเชอร์ลองดูให้ดีแล้วเจ้าจะรู้ว่าทำไม
ก็ได้ เออโอ้ยตกใจหมด ก็ คุณ
ไรอีกนี่สิแกรอข้าอยากเห็นประกายไฟสักหน่อย
อ่ะอันนี้เวทอ่าเวทไฟ กด คิว
เห็นไหม ถ้าไม่มีควินแล้วล่ะก็ข้าคงตัวติดไฟไปแล้ว อาร์ตแกรอเอาเลย
โอ้ยเอาใหม่ได้ลง อัดกระแทก โอ้
เห็นไหมสิริ อาจจะผลักทุกอย่างจนเสียสมดุลและทำลายจังหวะของศัตรู
ให้ฝึกก่อน
ถึงเวลาของแอ็กซี่แล้วให้ตายเถอะข้าละเกียดความรู้สึกนี้มากจริงๆ
กดจิตลุง
แอ็กซี่จะทำให้จิตใจสับสนได้ดีเลยละ เข้ามาเลยลุยเลยตอนนี้ไล่เออร์เดนหน่อยเกโรแสดงให้นางเห็นที
กับดักนะ
เห็นไหมสิริข้าไม่สามารถขยับตัวได้ตามที่ต้องการสักเท่าไหร่
โอ้ย
ปาระเบิดมาเลยไม่ต้องกลัวสิริควินจะป้องกันความเสียหายไว้
ระเบิด กดเมาส์กลาง เอาลงเดินไปไหนอะ จบแล้วเหรอ โอเค ยืนเอ่อตรงจุดมินิแมป กดเมาส์กลางค้างไว้แล้วเล็งไปที่จุดเรืองแสง วิว เลยปะเนี่ย โอเค แบบฝึกหัดการต่อสู้ได้จบลงแล้วถ้าคุณต้องการฝึกต่อคุณสามารถฝึกกับเวอร์ซิเมีย ได้แต่ถ้าคุณอยากจะหยุดแล้วให้กดปุ่มเก็บดาบของคุณ กด C เก็บดาบ
เอาละพอแล้วฝึกกันตามอัธยาศัย
พอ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  เอา เฮ้ยลุง เก็บดาบแล้วฟันฟันคนไม่มีอาวุธใจจืดใจดำซะเหลือเกิน
โอ้แสดงให้เขาเห็นได้จริงๆเด็กน้อย สิริลงมา เฮ้อ ยายปีศาจน้อยเอ้ยทันทีที่เธอกลับมาฉันจะให้เธอขัดดาบทั้งหมดในเคลียร์มอริน ไปหาหมวกให้เจอ สิริ เออฉันแน่ใจว่าฉันจะหาดาบทุกเล่มมาให้เธอแน่นอน
อะไรเนี่ย เวสเมีย
ข้ารอสิ่งนี้มานานแล้ว แกด้วยหมาป่าสีขาว
ไม่